ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ชื่อว่าอาจารย์นักดนตรีนี่คือสิไปแต่นำรถแห่แห้งว่ะได้ตั้งแต่ไปทางรถแห่พุ่นละหลาย <laughs> ก็สมัยนี้เนาะส่วนมากก็สิเอารถแห่เวทีหมอลำหรือว่าฟังลำรุ่นเก่าๆก็สิอาจสิน้อยไปค่ะ เพราะฉะนั้นก็คงสิบ่ว่ากันม่วนบ่ม่วนอดสาฟังเอาบุญบ้านเฮานะคะ ก็คงสิเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันค่ะจักหน่อยสิไปใส่ละพระเอกนางเอกอยู่ไสน้อขึ้นมาเด้อบานนี่ขึ้นมาแอวเข็นแอวบ่เข็นให้เพิ่นฟังเบิ่งกันนะบานนี้ <laughs> ค่ะ เป็นตามใจวัยรุ่นกันแล้วกันค่ะ ช่วงหลังๆนี่นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ <laughs> เศร้าสองแรงสามพะนะตั้งแต่เทียเดียวนึงเจ้าก็สิว่าตายเองแสงแล้วอะก็เบิ่งไว้เจ้าของนะสิว่าเศร้าสองแรงสามพะนะ อันเศร้าสองแรงสามว่าเขานับเจ้าบ่ปานนี่ นับจักสิลุกหรือบ่ลุก <laughs> ก็ไว้ซ้ำนี่อดสาฟังเอาเจ้าเข้าใจบ่ถนอมสุขภาพร่างกายไว้โลดเจ้านั่นน่ะ <laughs> อ่ะ สำหรับพิมพ์ใจเองก็คงเสียไว้แค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณสำหรับแฟนๆที่ให้การต้อนรับกับพิมพ์ใจนะคะ ต่อไปก็สิให้ฟังเสาสองแรงสามคือละวานนั่นล่ะ <laughs> และพิมพ์ใจเองก็ขออวยพรให้แม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำของพิมพ์ใจทุกๆท่าน มีแต่ ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาสดๆให้คุณแม่พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยอีกจักเทือนะคะ สุดยอดนะคะ ศิลปินคุณภาพนะคะพี่น้อง พาพี่น้องมอนซืนโอ้ ยกยาวๆสาวใหญ่ๆนะคะพี่น้อง ได้ฟ้อนกันเต็มอิ่มโหลสายหมอเนาะ เอาขอเสียงชมรมผู้มักมวนอีกจักบาทเนี่ยค่ะ
ขวดออก นะครับเอาใส่ตั้งจิตกับผ้าเข่า น้ำเฮาเตรียมไว้ถยาดน้ำเนื้อนะครับเอาน้ำมาขวดหนึ่ง นะครับแก้วเป่าไว้หนึ่งเอามาไว้ไถเพิ่นหยาดน้ำ นะครับ จุดธูปดอกหนึ่งเทียนเหลี่ยมหนึ่งใส่ในผ้าเข่า เฮ็ดแล้วแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจประนมมือขึ้นตั้งจิตอธิษฐานส่งผลบุญผลท่านที่ลูกหลานหมอลำชัยวุฒิสิได้ว่าต่อไปนี้เสียงแค้นจวดขึ้นหมอแค้นเหมียว ลมเอ้ยลมพ้นว่าลมพัดตอง ใบจานสังขารเปลี่ยน สังขารเวียนบ่เที่ยงมัน มันอันเป็น อยู่บ่เศร้า มันอันเป็น อยู่บ่เศร้า น้อง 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 แม่เอ๋ย บัดนี้ฟังหอตอนหมอลำก่อนสิได้ลอง ฟังเด้อพี่น้อง ลุงป้าผู้สู่คน เพิ่นว่าหนีบ่มุมดอกอีแม่ความตาย ความสลายของชีวิตบ่เที่ยงทำนอไปได้เอง มีทั้งห่วง มีทั้ง ให้ มีทั้งไป มีทั้ง อยู่ น้อแม่น้อง โอ้ยมันหลายแนวแม่ตูสังขารนี้บ่เที่ยงตรง คิดว่านี่บ่มุมดอกนี่แม่ความตาย เกิดมาหลายตายหลายละหมู่คนเฮานี่เอง คิดว่ามีหลายล้น สำหรับคนในโลกมีผู้ดีแล้วก็มีผู้ร้าย มันหลายแท้ละหมู่คน สังขารนี้บ่มุมดอกมีเยามีญาณ มีการเจ็บการตายละหมู่คนเฮานี่เอง กลายเป็นผี ไปแล้ว เหลือความดีถ้าคิดฮอด แม่นบ่แม่ เหลือแต่คุณงามความดีเนาะแต่คุณที่คุณพ่อสมรคุณแม่ภาพคุณพ่อแหลมของเฮาในสร้างไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้แย่งได้สร้างได้แปลงต่อไปภายภาคหน้าผู้ใดยังก็สร้างไว้ ไว้ทำให้ดอกผู้ตาย แม่เอ๋ยสำหรับในมือนี้พวกน้องพี่หรือสัตว์ทาง โอ้ยพ่อเจ้าภาพเอ๋ยแม่เจ้าภาพเอ๋ยเพิ่นได้ทำบุญหาผู้ที่ตายไปแล้ว เพิ่นได้ทำบุญสร้างกองกุศลส่วนใหญ่ หวังว่าอยากให้ดวงวิญญาณ ของคุณพ่อสมร คุณแม่พาง คุ้มแวงของเราพร้อมกับคุณพ่อแหลมสังทองผู้เราตายไปแล้ว ให้เราขึ้นสันเก่า ไปเน่ายังเป็นที่สูง เจ้าว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ดวงวิญญาณของคุณพ่อสมร คุณแม่ผ้าพร้อมคุณพ่อแหลมอยู่แห่งหนตำบลใด ขั้นได้ยินเสียงหลานน้อยหมอลำไส้วดเอิญให้รีบด่วนส่วนกันเด้อพ่อเด้อ หรือว่าดวงของวิญญาณของหมู่เจ้าตกมองทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ หรือว่าดวงวิญญาณของหมู่เจ้าอยู่มองสุขให้สุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกหลานของเจ้าก็จังสิได้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บยาสุใดความไข้ยาสุมี นอนหลับก็ให้ก็เจ้าได้เงินหมื่น เด้อพ่อแหลมเด้อ นอนตื่นก็ให้ก็เจ้าได้เงินแสนแปดมือไปก็ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่ามาพาน ม่านให้อย่ามาเบียด จงบังเกิดแก่คณะเจ้าภาพของเฮาทุกทุกท่านด้วยเทอญ แม่เอ๋ย บัดนี้ผมเสียร้องเรียกเอิ้น เสียงส่ง ไปตามลม ลั่นฆ้องอีกจักสามเทื่อแน่เด้อ ถือว่ามีบั้งพลุ บั้งตะไล จุดส่งสัญญาณให้เพิ่นได้ยินอีกจักรอบกันนะ แม่เอ๋ย บัดนี้ผมเสียร้องเรียกเอิ้น เสียงส่ง ไปตามลม ขอให้ลมช่วยพัดได้ส่ง ไปเด้อหาเจ้า ถ้าได้ยินผมเอิ้น หมอลำเอิ้น ไปบอกข่าว คุณพ่อสมรเอ๋ย แม่พาเอ๋ย พ่อแหลมเอ๋ย ถ้าได้ยินให้เจ้าฟ้าว มาแม่ แม่เพิ่นทาน แม่เพิ่นคอยอยู่บ้าน เจ้าภาพลูกลูกหลานหลานคอยอยู่บ้านได้ตั้งแห่งเลือกองบุญ เป็นทรัพย์สินเงินทอง เงินทอง ทั้งเข้าป่าอาหารล้วนแต่เป็นของเจ้า เนาทางใด ให้มาแม่ ดวงวิญญาณคุณพ่อสมรคุณแม่พาคุณพ่อแหลมเอ๋ย โยแก่ได้ให้เฝ้า ด่วน เอิ้นเอาเด้อแม่เด้อลูกหลานเจ้าภาพเมาเอิ้นเอาเด้อ 10 ปากเอิ้น20 ปากเอิ้นก็บ่คือเจ้าภาพเอิ้นเอา โอ้ยอยู่ตามหัวตามสวนอยู่ป่ามัน ป่าอ้อย อยู่หน้าหน่อยให้ด่วนมา หรือเจ้าอยู่ป่าสา หรือเจ้าอยู่ป่าซามีแนวผูกจับไป อยู่ไกลไกลมาถึงแม่พลทาน วันนี้ มารับเงิน รับเขา แม่ เจ้าภาพเอาปัจจัยใส่ผ้าเขาให้เพิ่นนี่เด้อ นะครับเอาปัจจัยใส่ผ้าเขาให้เพิ่นแน่ แล้วแต่ศรัทธาของพี่ของน้องดอก ใส่ให้ดวงวิญญาณอีพ่อสมรคุณแม่ผ้าคุมแวงคุณพ่อแหลมสังทองของเฮาให้เพิ่นได้ไปซื้อปองทางขึ้นสวรรค์ ใส่10 บาท20 บาทก็แล้วแต่ศรัทธาเจ้าภาพ ตุ่มโฮมกันส่งให้เพิ่นเด้อพี่น้องผู้อยู่ลางก็รวมเอามาใส่ผ้าเขาน้ำเพิ่นได้เด้อนะครับส่งให้ทั้ง3ดวงนะครับให้เพิ่นได้ไปซื้อปองทางขึ้นสวรรค์ มารับเงิน รับเขา มารับเอา เด้อของแขกของพวกญาติพี่น้อง เพิ่นเตรียมพร้อมโพสู่แนว มาแล้วไปพี่น้อง มาแล้วไปพี่น้องผมเอิ้นว่าบ่ทันมา บุญกุศลเล่าหลายนั่งสบายอยู่ทั้งคน เรานั่งยังเพียงข้างพระอินทาเจ้าเห็นบ่ ท่านเจ้าภาพเอ้ย บ่ลงมาบ่ได้ มีแต่ให้เช็ดน้ำตา ขอบคุณกำลังใจเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ ถือว่ามื้อนี้บุญหลายสายยาว เอาใส่พาข้าว ขอบคุณทีมงานบ่าวผู้ไทยนะครับ สตูดิโอ มื้อนี้มาไลฟ์สด ก็ร่วมทำบุญกับเจ้าภาพเฮานำ ใส่พาข้าวพาน้ำ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อนะครับ ถือว่าดวงวิญญาณเพิ่นมาแล้ว ไกลเพิ่นมารับเอาผลบุญผลทาน มาแล้วไปพี่น้อง มาแล้วไปพี่น้อง ผมเอิ้นว่าบ่ทันมา บุญกุศลเฮาหลาย นั่งสบายอยู่เทิงพุ้น เฮานั่งยังเพียงข้าง พระอินทาเจ้าเห็นบ่ ท่านเจ้าภาพเอ๋ย ขอลงมาบ่ได้ มีแต่ให้เช็ดน้ำตา ผลทานนี่ละแม่ปาง ผลทานนี่ละแม่ปา สิได้ปล่อยลงมา พี่น้องมาทำบุญนำหลายบาทหลายสตางค์ เป็นจำนวนเงินบ่น้อย บัดนี้ขอเรียนเชิญเจ้าภาพหยาดน้ำส่งให้เพิ่นเด้อนะครับ ตั้งจิตตั้งใจแล้ว หยาดลงนะครับ ต่อกันก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวชัยวุฒิสิว่าให้นะครับ หยาดใส่แก้ว เอา พร้อมแล้วหยาดเลยครับ อิทัง เม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ขอผลบุญผลทานที่ลูกหลานทำมื้อนี้ ส่งไปถึงดวงวิญญาณคุณพ่อสมร คุณแม่ผ้าคุ้มแวง พร้อมกับคุณพ่อแหลมสังทอง รับแล้วก็ไปสู่สรวงสวรรค์ เกิดชาติหน้าสันไหนก็ได้มาร่วมลูกร่วมหลานคือเก่า เจ้าภาพทำบุญมื้อนี้ก็มีแต่ความสุขความเจริญ ให้สุขกายสุขจิตเป็นนิจเทอญ แม่เอ๋ย หลังจากหยาดน้ำแล้วผมสิส่งดวงวิญญาณ ส่งขึ้นไปเมืองสวรรค์ บ่อนที่เคยเนายัง ดวงวิญญาณเพิ่นมาแล้ว ดวงวิญญาณแม่มาแล้ว ให้กลับคืนดอกคือเก่า เนาสวรรค์ชั้นฟ้า พระอินทาทานตั้งแต่นั้น โอ้ ดวงวิญญาณให้ท่านกลับ พระอินทามารอรับอยู่เสมอ อันผลบุญผลทานพ่อรับไป แม่รับไป ญาติอาลัยท่านจากไปไม่หวน ท่านไปแล้วไปลับ ท่านไปไม่ตื่น ฟื้นสังขาร ญาติพี่น้อง ส่งผลบุญและผลทาน ดวงวิญญาณของคุณพ่อสมร คุณแม่พา คุ้มแวง และคุณพ่อแหลมสังทอง มารับผลบุญแล้ว จงกลับสู่เมืองบน ดวงวิญญาณของท่าน เนาสวรรค์สันที่แมน ไปอยู่กับพญาแถน อยู่เมืองแมน โอ้ยสันเก่า โอ้ย ไปแล้วยังบ่สบาย ไปแล้วยังบ่สบาย สายลำพัน โอ้ย นอวิญญาณเอ๋ย สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ดวงวิญญาณทั้งสามดวงรับแล้วก็มากินข้าวกินน้ำ เจ้าภาพทำบุญมื้อนี้ ก็มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เงินไหลนอง ทองไหลมาเด้อ เจ้าภาพของเฮาทุกๆ ท่านครับ พาข้าวพาน้ำเอาลงไปล้างเด้อครับ บัดนี้ไปฝากแม่นางธรณีเพิ่น เป็นอันเสร็จพิธี เสียงปรบมือสวดๆ ให้กำลังใจเจ้าภาพเฮาแน่ครับ นะครับ เพิ่นตั้งจิตตั้งใจแล้ว หลายมื้อหลายเดือน โซสิเป็นบุญได้ ผมว่าแม่นตั้งแต่โควิดรอบแรกพุ้นละนะครับ ว่าสิได้มาลำบ้านเฮานะครับ ตัดชุดไว้จนชุดน้อย ผู้ลงน้อยลงเบิด เอาโลดหมอลำก็ได้นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ เพื่อเป็นเกียรติให้เจ้าภาพนะครับ ชัยวุฒิมื้อนี้ได้มาร่วมกองบุญกองกุศล ขอเป็นตัวแทนหลวงพี่ของเฮานะครับ พระจตุรพัฒน์นะครับ อาจนิยม เพิ่นได้บวชตอบบุญแทนคุณพ่อ ตอบบุญแทนคุณแม่ เพิ่นว่าแม่มีคนเดียวในโลก พระคุณแม่ล้นฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศฟ้าสุภาพาน ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี ขอเป็นตัวแทนหลวงพี่ร้องเพลงนี้ให้จักหนึ่งเพลงก็แล้วกันครับ แม่ของใครครับ